Doing pretty well. Right now, we're doing pretty well. Remember, Iran cannot have a nuclear weapon. It's very simple. Uh, we don't have to go too deep into it. They just can't have a nuclear weapon.
What was the thinking on?
ปฏิบัติการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยอิสราเอลทำภูมิภาคตะวันออกกลางร้อนระอุ ถึงขั้นมีกระแสข่าวว่าอิสราเอลต้องการเด็ดหัวผู้นำสูงสุดอิหร่าน หวังเปลี่ยนระบอบการปกครอง อิสราเอลมีศักยภาพพอที่จะทำแบบนั้นหรือไม่ และอนาคตของอิหร่านจะเป็นอย่างไรเมื่อไร้ผู้นำสูงสุด
حیرت انگیزه. می‌شود و خواهد شد.
ติดตามใน WorldStories วันนี้จอยชื่นจิตค่ะ ปฏิบัติการ Rising Lion ของอิสราเอลตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งรุนแรงที่สุด นับตั้งแต่สงครามอิรักก็คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะ สำหรับปฏิบัติการนี้นะคะ อิสราเอลเขาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีใช้เวลาเป็นปีนะคะ ในการทำให้กลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุนอ่อนแอลง ไม่ว่าจะเป็นฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน หรือว่ากลุ่มกบฏฮูตีในเยเมน รวมไปถึงอิสราเอลยังไปทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศในซีเรีย ก็อาศัยช่วงจังหวะที่ระบอบอัสซาดล่มสลายนะคะ ทำลายระบบเหล่านี้ ยุทโธปกรณ์เหล่านี้เคยมีบทบาทสำคัญมากนะคะ ในการช่วยคุ้มกันอิหร่าน ซึ่งอยู่ห่างจากอิสราเอลไปถึง สองพัน กิโลเมตรค่ะ เพียงแค่ไม่กี่วันค่ะ อิสราเอลสามารถสังหารผู้บัญชาการระดับสูงได้มากกว่า สิบ คน รวมไปถึงไปลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์อาวุโสที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนานิวเคลียร์ ห้า คนเป็นอย่างน้อยนะคะ ถึงขั้นมีกระแสข่าวนะคะว่าอิสราเอลต้องการลอบสังหารอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน จนเกิดคำถามเลยค่ะว่าจุดประสงค์แท้จริงของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลคืออะไรกันแน่
Tonight I wish to speak to you, the proud people of Iran. We're in the midst of uh, one of the greatest military operations in history, Operation Rising Lion. The Islamic regime, which has oppressed you for nearly fifty years, threatens to destroy my country, the State of Israel. The objective of Israel's military operation is to remove this threat, both the nuclear threat and the ballistic missile threat to Israel. And as we achieve our objectives, we're also clearing the path for you to achieve your objective, which is freedom.
แถลงการเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่อิสราเอลเริ่มโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ แล้วก็ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่าน ผู้นำของอิสราเอลออกมาแถลงค่ะว่าเป้าหมายหลักของการโจมตีครั้งนี้คือทำลายศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ แต่อิหร่านปฏิเสธมาโดยตลอดนะคะ บอกว่าการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม มีไว้เพื่อประโยชน์ทางสาธารณูปโภค รวมไปถึงการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นค่ะอย่างไรก็ตามค่ะ เป้าหมายระยะยาว หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นความหวังของเนทันยาฮู ก็คือการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของอิหร่านนะคะ ที่พลเมืองมากกว่า เก้าสิบ ล้านคน อยู่ภายใต้การปกครองระบอบศาสนาอิสลามที่เข้มงวด และนี่เป็นอีกครั้งนะคะ ที่ผู้นำของอิสราเอลออกมาบอกกับชาวอิหร่านโดยตรง เขาบอกว่าการโจมตีของอิสราเอลเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวอิหร่านมีเสรีภาพจากระบอบที่ชั่วร้ายและการกดขี่ค่ะ
ما همچنان پرهیز خواهیم کرد که واقعا به سراغ بمب اتم بریم. البته ما آینده نمی‌دونیم چه می‌شه، ولی ما همچنان فتوای مقام معظم رهبری رو حفظ می‌کنیم و جلو می‌ریم. باید ببینیم حوادث در آینده چطور می‌شه، ولی فعلا ما بنایی بر رفتن به سوی بمب اتم نداریم.
ย้อนไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ เนทันยาฮูมีการส่งสารไปถึงชาวอิหร่านหลายครั้งนะคะว่าพวกเขาถูกกดขี่จากผู้นำสูงสุดที่ผลาญงบประมาณมหาศาลเอาไปให้กับกลุ่มติดอาวุธ และในช่วงเวลาที่ชาวอิหร่านออกมาประท้วงกันทั่วประเทศต่อการปฏิบัติต่อผู้หญิงจากกรณีการเสียชีวิตของมาซาอามานีหญิงวัย ยี่สิบสอง ปีที่เสียชีวิตระหว่างถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัวเนื่องจากเธอสวมฮิญาบไม่เหมาะสม ณ ตอนนั้นค่ะ เนทันยาฮูก็ออกมาตั้งคำถามถึงสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิงชาวอิหร่านค่ะแต่ถามว่าชาวอิหร่านนะคะเขาจะตอบสนองออกมาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหรือเปล่าตอบได้ยากค่ะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยมีการลุกฮือของประชาชนมาแล้ว แต่สุดท้ายจบลงด้วยความล้มเหลวมีการสำรวจนะคะ โดยกลุ่มวิจัยทัศนคติและวัดความคิดเห็นของอิหร่านอย่างกาแมนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่ดีค่ะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะบอกว่าการปกครองด้วยระบอบศาสนาเป็นเรื่องที่แย่ และอีกประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มองว่าไม่อยากจะให้กองทัพปกครองประเทศค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าอิสราเอลจะสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านหรือเปล่า เรื่องนี้ผู้นำอย่างเนทันยาฮูออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่ามีการรายงานข่าวเท็จมากมาย และเขายืนยันว่าจะไม่ทำเช่นนั้นค่ะแต่ถ้าจะหวังให้อิหร่านขึ้นโต๊ะเจรจา ไรอัน ครุกเกอร์ ซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐนะคะ ผู้มีประสบการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางมากที่สุดคนหนึ่ง บอกว่าคงจะไม่เกิดขึ้นณทันทีค่ะ เพราะนั่นจะหมายถึงความอัปยศและความน่าละอายที่ไม่อาจจินตนาการได้ และเรายังไม่รู้นะคะว่าจะมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นอีกไหม ตอนนี้อิสราเอลยังไม่ได้มีการสังหารผู้นำทางการเมือง แต่ว่าเราเห็นศักยภาพของหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลแล้วถ้าพวกเขาจะทำพวกเขาก็ทำได้ แต่ถ้าอิสราเอลเลือกทำแบบนั้น อิหร่านก็จะตอบโต้กลับในลักษณะที่รุนแรง ไรอันใช้คำว่า Armageddon-like นะคะ หรือว่าในระดับวันสิ้นโลกเลยค่ะ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่มีการตั้งคำถามถึงอนาคตของอิหร่าน ในวันที่ไม่มีผู้นำสูงสุดอย่างอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี เพราะเมื่อปีที่แล้วค่ะ ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าผู้นำสูงสุดในวัย แปดสิบห้า ปีป่วยหนักถึงขั้นโคม่า แต่ว่าตอนนั้นทางการอิหร่านเขาออกมาโต้นะคะ ด้วยการปล่อยภาพคาเมเนอีออกมาร่วมงานสำคัญ มีการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะคะว่าผู้นำคนใหม่ของอิหร่านอาจจะมีท่าทีที่เปลี่ยนไปเป็นมิตรกับชาติตะวันตกมากขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งปวงค่ะขึ้นอยู่กับว่าใครจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้ ซึ่งณตอนนี้ยังไม่ได้มีการวางตัวคนไหนเป็นผู้สืบทอดอำนาจนะคะ เนื่องจากว่าในบรรดาคนใกล้ชิดของคาเมเนอียังไม่มีใครที่มีบารมีมากพอค่ะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนถูกลอบสังหารนะคะ หนึ่งในนั้นคือกัสเซมโซเลมานี ผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษคุดสังกัดกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน ถูกสหรัฐลอบสังหารในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ และเขาคือบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดรองจากคาเมเนอี ณ ตอนนั้นก็เชื่อกันนะคะว่าคนคนนี้แหละน่าจะขึ้นมาแทนที่ผู้นำสูงสุดในอนาคต อีกทั้งคาเมเนอีก็ยังไม่เคยแต่งตั้งใครเป็นรองผู้นำสูงสุดนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครที่เหมาะสม แม้กระทั่งประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับจากประชาชนรวมไปถึงนักการเมืองทั้งหมดค่ะ
الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر.
ما اومدیم پای.
อนาคตของอิหร่านน่าจับตามากๆนะคะว่าจะก้าวไปในทิศทางไหนเมื่อมีปัจจัยหลายๆอย่างประกอบกัน ทั้งแรงกดดันจากต่างประเทศก็คือการโจมตีของอิสราเอลรวมไปถึงท่าทีของสหรัฐ มีแรงกดดันภายในประเทศนะคะจากความไม่พอใจของประชาชนทั้งประเด็นเศรษฐกิจรวมไปถึงการปกครองในระบอบศาสนา ซึ่งเราเห็นภาพการประท้วงใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะคะในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา และที่สำคัญนะคะก็คือถ้าหมดยุคของผู้นำสูงสุดคาเมเนอี นักวิเคราะห์ต่างมองว่าการเปลี่ยนผ่านไม่น่าจะราบรื่นค่ะ เราอาจจะได้เห็นความวุ่นวายแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเลยหรือเปล่า อาจจะยังตอบไม่ได้นะตอนนี้ สิ่งที่เราต้องเผชิญตอนนี้นะคะ เชื่อว่าเป็นการโจมตีตอบโต้ระหว่างศัตรูคู่แค้นมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ นั่นทำให้ตะวันออกกลางอาจจะต้องติดอยู่ในวังวนของการโจมตีและการตอบโต้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ และถ้าชอบเรื่องราวของพวกเราใน WorldStories อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ทุกช่องทางของ พี พี ที วี ออนไลน์ค่ะ